อ่ะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ปทุมธานีนะครับแล้วก็มาเจอทุเรียนนะฮะหนึ่งร้านเนี่ยตรงเนี้ยเขาขาย ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเองก็สงสัยนะครับก็เลยจอดมาดูเฮ้ยช่วงนี้ราคาทุเรียนเนี่ยปกติราคาอ่า เอ บี ก็ เอ่อสองร้อยสิบแล้วนะครับก็เลยขับรถผ่านนะครับเส้นนี้เส้นนี้ตลาดไอยรานะครับพอดีเห็นราคาทุเรียนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็เลยถามถามพี่เขาหน่อยว่าขายได้ยังไงนะครับเขาบอกว่าเป็นทุเรียนที่ยังไม่สุกนะครับ อ่ายังไม่สุกขายได้ราคาหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าสามารถเอาไปกินที่ต่างจังหวัดนะอะไรประมาณนี้สักสองวันสามวันเนาะ
ขายเฉพาะเทศกาลพี่โลละร้อยดิบ
อ่า ขายเฉพาะเทศกาลนะครับนี่พี่เจ้าของร้านใช่ไหมนะครับสามารถแวะมาได้ที่นี่อยู่ที่ไหนนะพี่
ตลาดพระปิ่นเจ็ดครับ
ตลาดพระปิ่นเจ็ดนะครับอยู่ตรงข้ามไอยราเลยนะครับมาติดติดกันนะครับผมอันนี้เป็นทุเรียนของภาคใต้
ชุมพรจ้ะ
ชุมพรเลยนะครับ โอ้ยเพื่อนๆก็อยู่ที่ภาคใต้นะครับอ่ะอันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตพี่เขาถ่ายแล้วล่ะนะ วันนี้จะไม่ดูเนื้อหรอกแต่ว่านะครับมีขายที่นี่นะครับอยู่ที่อ่ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยนะครับผมแวะเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมขับรถผ่านนะก็เลยแวะมาเห็นติดราคาไงผมครับตรงนี้ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นทำเลนะครับทำเลค่อนข้างที่ดีเลยเพราะว่าติดถนนนะครับ ติดถนนตรงนี้เลยนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่เคยมาผมเคยมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับติดถนนนะครับ ติดถนนแล้วก็เป็นทำเลที่ดีนะครับการค้าขายนะครับหนึ่งทำเลเลยนะครับทำเลในการขายเนาะเขาก็ขยันนะขยันค้าขายกันนะครับเออผมก็อยากเรียนแบบด้วยนะครับผม ลูกนี้ใหญ่ๆเนี่ยนะ ลูกนี้ประมาณกี่โลฮะ ห้าโลขึ้นเนาะห้าหกโลนะเจ็ดโล โอ้เนี่ยสำหรับคอทุเรียนนะครับ คอทุเรียนไม่ควรพลาดเลย ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับแวะมาได้เลย ตรงนี้เขาเรียกคลองสองไหม
คลองสอง
คลองหนึ่งนะคลองหนึ่งนะครับ
คลองหนึ่งคลองหนึ่ง
อ๋อนะครับผมราคาหนึ่งร้อยมีจริงนะครับน้องเข้าใจถึงนะครับกล้าขายหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็แวะมานะครับอุดหนุนกันได้นะครับผม อ่ะสั้นๆครับวันนี้แวะมาถ่ายให้ชมกันนะครับว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นขายปลีกก็ยังมีขายอยู่นะครับทั่วไปนะครับแล้วก็หากินได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะ นะครับโอเคนะครับขอบคุณน้องนะครับขอบคุณพี่พี่พี่นะครับทุกท่านนะครับผม ให้ดูทำเลก่อนทำเลการขายนะครับจริงๆก็มีอีกหนึ่งร้านนะฮะ อ่าญาติกันอ๋อนี่เป็นญาติกันเหรอโอ้นะครับเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวเลย <laughs> นะครับทำเลดีตรงนี้เป็นตลาดผลไม้นะครับไอยรานะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ